สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมความงามของโลกใต้ท้องทะเลที่เกาะลันตาครับ โดยตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ขึ้นชื่อมากๆเลยของที่นี่นั่นก็คือซีแฟนการ์เด้นนั่นเองซีแฟนการ์เด้นนะครับเป็นหนึ่งในจุดที่เราสามารถจะชมความงามของปะการังอ่อนหลากสีสันนะครับนั่นก็คือกัลปังหานั่นเองครับซึ่งที่นี่นะครับสามารถที่จะเห็นได้เพียงแค่การ snorkel หรือการ freedive เพียงแค่ 2-3 เมตรเท่านั้นครับ ที่นี่นะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดที่อยู่ในร่องน้ำดังนั้นคนที่จะมาเที่ยวจึงจำเป็นจะต้องวางแผนให้ดีๆนะครับโดยการมาเที่ยวตามปฏิทินนะครับในช่วงวันน้ำตายนะครับผมซึ่งการที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้เนี่ยผมแนะนำในช่วงน้ำตายเพราะว่าน้ำจะกระแสค่อนข้างเบา แล้วก็น้ำค่อนข้างนิ่งครับ สำหรับคนที่มาในช่วงเวลาอื่นเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับการมาทำกิจกรรมครับผม สำหรับจุดนี้นะครับเราสามารถที่จะมาเที่ยวได้โดยการสนับสนุนกิจกรรมของคนท้องถิ่นนะครับโดยสามารถมาเที่ยวได้กับพี่ๆชาวเลกลุ่มชาวเลอุรักลาโวยนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมแนะนำมากๆว่า ใครที่มาเที่ยวที่เกาะลันตาแล้วชื่นชอบโลกใต้น้ำก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวชมตรงจุดนี้ครับ สำหรับซีแฟนการ์เด้นนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เรียกว่าสวยงามมากๆของประเทศไทยนะครับเป็นจุดที่ถือว่ามีเสน่ห์แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเยอะมาก ใครที่ชอบถ่ายรูป ใครที่ชอบส่องสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ที่นี่น่าจะเหมาะกับการท่องเที่ยวสำหรับทุกท่านอย่างแน่นอนครับผม